เออยิมาลอลามาลาเบอบาจูบาจูไดสเว้ยอะงาปอจดบุ๋นจูได้ิบาจบาเอละเลซนื้อลซเดเนาะยูน้อดงไป็ยองละล่ะเนื้อดมาเพิ่มไปยองฮะไปยองเขาไปยองเขาเมาหูเีมาไพยองอยู่ยาอยู่ลบผู้เดนักเสีนทอยู่อ่อชาจะได้ที่อยู่อะไรอหด้ยงตาเออืมอืมีน้อยรู้ยังพี่เดียพี่เดียอยาออนชจะิดพี่ยา

นงปอโจ้ดอ๋อแตงโจออชาปอจเดนนดบิดีดบายเวลูกค้าได้ยองเปลี่ยนแบบย้ายยองเปลียนเลปีสฮะอืมยองเปลี่ยนเดบ้าี่อยู่อยู่ยองตาชมาลกัที่ใสิอ่ะเไปเนี่ยเออหลองเอยาเาผู้เดียวหลน่าตีหนาองชาเมก่กี่ยผู้หัวมองชาจะมาเตกัวตัวบผู้เดียวยผู้เดียวมาดนเล่มาเมาเอาเยอะเลยคยาคยา giữa tay họ cái nào biết tôi làm lên làm đấy Mọi lên. giữa tay họ cái tay họ cái làm đi, mở lên đi. vô xe này rồi, gì má rồi. nó. nó cứ đi rồi nó cứ đi rồi quay nó bên nó lại okay. cột là nó tới nó, nó, nó nó.

ไปกองทัเนาะอืมเดยกใครไปยอมไม่บ้าไม่บาอย่าเดี๋ยเใครไปยอมลงลงอันนี้เมาตุงตุ้นความไปยอมฟ้าด่นเนาะมาจะตีมาหล่อจกุโจกลนนี่ยอใชอยกลี่ยพู้เดียวมันองช่จะมัดู้อูดไยุ